มีคนชอบมาถามบ่อยๆว่าเรื่องนี้ผิดศีลไหม พ่อแม่ไม่สบาย นอนติดเตียง ก็ต้องให้สายระยงระยาง อาหารก็ต้องหยอดทางสายยางอากาศก็หายใจผ่านท่อนะ จะพลิกซ้ายพลิกขวาจะขยับตัวอะไรเจ็บไปหมดเลย มาถามหลวงพ่อว่าเนี่ย เขามีชีวิตอยู่แล้วเขาทุกข์ทรมานมากเนี่ย เราจะถอดเครื่องช่วยหายใจเลยดีไหม บางคน คิดมากกว่านั้นเอง ถอดเครื่องช่วยหายใจก็ยังไม่พอนะ จะตัดสายอาหารด้วยไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำด้วย เพราะว่าถ้าเขามีอยู่ชีวิตอยู่เราก็ทรมาน บอกสังเกตให้ดีนะตัวนี้ล่อแหลมที่สุดเลยนะ เจตนาที่แท้จริงของเราคืออะไรต้องการให้เขาตาย อันนี้อนันตริยกรรมตรงตัวไม่มีทางเลี่ยงเลย แล้วกรรมตัวนี้ให้ผลทันทีนะ ที่เราตายปุ๊บกรรมตัวนี้จะให้ผลทันที อีกอันหนึ่งมันก็โทษน้อยลงหน่อยนะ เราไม่ได้อยากให้เขาตาย แต่อยากให้เขาไม่ทรมานมากนะสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะ ผลที่ได้ก็ไม่เหมือนกัน แต่สรุปก็คือหลวงพ่อบอกว่าไปพิจารณาเอง นะอย่ามาชวนหลวงพ่อตกนรกด้วยเลย นะ ไปพิจารณาด้วยตัวของตัวเอง บางทีเรื่องของจิตใจมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะ แค่ความรู้สึกนะสงสารพ่อแม่ ป่วยหนักทรมาน อยากให้พ้นทรมานเนี่ยอันหนึ่งนะอยากให้ตายนี่เป็นอีกอันหนึ่งนะคนละอันนะผลไม่เท่ากันนะ แต่ส่วนใหญ่ใจมันไม่ได้เด็ดขาด มันก็ปนปนกัน เออให้ตายซะก็ดีจะได้พ้นทรมานจะไปทางนั้น คำว่าการุณยฆาตเนี่ย ไม่มีในสารระบบของชาวพุทธเรานะ ฆาต ก็คือฆาต คอระฆังสาอาต่อเต่าคือฆ่า ฆ่าก็คือฆ่า อย่าอ้างการุณยฆาตนะเป็นการ ผิดธรรมชาติผิดกฎแห่งกรรม เขามีกรรมหล่อเลี้ยงเขายังไม่ทันจะตาย กรรมที่เขาต้องเป็นมนุษย์เนี่ยยังไม่ทันจะ